สวัสดีครับ อยู่กับ Hero Home Solution นะครับ วันนี้เรามาที่หน้างาน บริษัทขายอะไหล่รถนะครับ ที่วุฒากาศ วันนี้เป็นงานติดตั้งวันที่สี่แล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้หนึ่งก่อนหน้านี้เราติดหลังนู้นไปแล้วครับ แต่พอดีว่าบริเวณด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ยไม่ได้มีการรั่วซึม จะติดเฉพาะฝั่งด้านหลังที่มองไม่เห็นนะครับ วันนี้ก็จะมาติดหลังนี้เพิ่มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีหลังนู้นด้วย แล้วก็ด้านบนนะครับ พื้นที่รวมเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ตารางเมตร ช่างคำนวณแล้วจะใช้สินค้าประมาณ สี่สิบสอง ม้วนครับ เบื้องต้นเนี่ยเราก็ติดเสร็จไปแล้ว สิบ ม้วนครับ ที่หลังตรงนู้นเลย สำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีอาการรั่วซึม หลังคารั่วซึม มีปัญหาเรื่องความร้อน แล้วก็เมทัลชีทลั่นเสียงดัง หรือว่าฝนตกกระทบเสียงดังเนี่ย ก็สามารถใช้สินค้าตัวนี้ได้นะครับ ที่เห็นอยู่อันนี้คือแผ่น HPMC ความหนา หก ชั้นนะครับ แล้วก็มีความหนาประมาณ สอง มิลลิเมตร ต่อม้วนนะครับ ก็ตอนนี้ช่างกำลังปูนะครับ ปูกะระยะวัดให้ตรง แล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆลอกแผ่นกาวตามมานะครับ ก็บริเวณแผ่นตรงนี้นะครับ ที่เราเห็นก็คือติดตั้งเสร็จไปแล้วประมาณ ห้า ม้วน แล้วก็หลังจากที่ติดตั้งเสร็จเนี่ย ก็จะมีการซีลบริเวณขอบแผ่นนะครับ ด้วยกาว พี ยู แต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยผมลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเรานะครับ เป็น HPMC สาม ชั้น ถ้าสังเกตดูเนี่ยแทบจะมองไม่ออกเลยว่าติดอยู่นะครับ ซึ่งตอนแรกตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณปลายแผ่นขอบแผ่นที่ซ้อนทับกันนะครับ ใช่ อ่ะ ดูอันนี้ก็กัน อันนี้ยังไม่ได้ติดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณขอบแผ่นที่ผมว่าไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นหลังคาที่มีองศาลาดเอียงปกติ ไม่ได้ลาดเอียงต่ำเกินไปเนี่ย ตรงบริเวณขอบแผ่นเมื่อสักครู่ก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เพราะว่าจะมีน้ำจะระบายอยู่ตลอด แต่ถ้าเกิดเป็นหลังคาที่องศาค่อนข้างน้อย แล้วก็เวลาฝนตกหนักๆเนี่ย มีการน้ำค้างอยู่ด้านบนเยอะเนี่ย ก็มีโอกาสที่น้ำจะค่อยๆซึมเข้าขอบแผ่นได้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้ว แผ่นด้านใต้เนี่ยครับเราติดมาถึงตรงนี้เลย นะครับส่วนด้านบนเนี่ยก็ทับมาตรงนี้เลย ถึงน้ำซึมเข้าไปเนี่ยข้างในนี้ก็ยังมีแผ่นของเราป้องกันอยู่นะครับ เราจะทับซ้อนกันประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนนะครับก็คือแนะนำเนี่ยก็คือมาถึงตรงนี้เลย แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็ทับลงมาถึงกลางลอนตรงนี้เลยนะครับ แต่ เพื่อความสบายใจหรือว่าเพื่ออายุการใช้งานประสิทธิภาพการกันน้ำที่มากขึ้นเนี่ยเราก็จะมีการซีลขอบนะครับก็จะแนะนำว่าให้ซีลตรงบริเวณขอบตรงนี้ด้วย จะเป็นกาวซิลิโคนหรือว่าจะเป็นกาว พี ยู ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ตัว HPMC สามชั้นแบบนี้ก็ได้เลย ก็จะเป็นสีเดียวกันนะครับอันนี้คือเป็นอลูมิเนียมคอมโพสิต ชนิดเดียวกันเลยครับกับที่อยู่บนหกชั้น ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยว่า มีตรงนี้อีกแผ่นหนึ่งนะครับถ้ามองไกลๆอ่า แล้วก็ลูกค้าหลายท่านสงสัยครับว่าทำไม อ่าตัวแผ่นเนี่ยเป็นอลูมิเนียมแล้วจะสะท้อนแสงเยอะหรือเปล่า นะครับผมก็เลยมีตัวตัวอย่างมาให้ดูอันนี้จะเป็น เทปอลูมิเนียมทั่วไปนะครับที่ที่สามารถเจอได้ตามท้องตลาด นะครับอันนี้ถ้าเกิดเทียบสีเนี่ย จะมีการสะท้อนที่มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นตัว แผ่นของเราเนี่ยจะไม่ได้สะท้อนเท่ากับตัวเทปอลูมิเนียมทั่วไป นะครับแล้วก็พอระยะเวลาผ่านไปเนี่ยสัก สองถึงสาม เดือน เริ่มมีฝุ่นเกาะเริ่มเก่าเนี่ยครับ การสะท้อนแสงเนี่ยก็จะน้อยลงแต่ว่าประสิทธิภาพการกันความร้อนลงไปด้านล่างเนี่ย ยังมีอยู่อ่ายังกันได้อยู่ครับ อันนี้ครับจะเป็น อันนี้คือเป็นสินค้าตัวใหม่นะครับ เอาไว้ติดขอบ นี่ครับ ก็สินค้าตัวใหม่ตัวนี้สามารถใช้ได้นะครับกับการติด ตั้งกันรั่วซึมเฉพาะจุด จะติดบริเวณหัวน็อตก็ได้หรือว่าจะติดบริเวณ ส่วนทับซ้อนของหลังคา นะครับมีให้เลือกสามขนาดเลย มีขนาดหน้ากว้างสิบเซน สามสิบเซนแล้วก็หกสิบเซนนะครับ สามารถใช้งานได้หลากหลายขึ้นอยู่กับว่าใช้กับประเภทไหนนะครับ ถ้าเกิดเป็นบริเวณหัวน็อตเนี่ยใช้แค่สิบเซนก็ได้แล้วครับแล้วก็เผื่อหน้าที่ติดออกไปหน่อย อ่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับลืมบอกไปเพราะว่าสินค้าตัวใหม่นี้เป็นวัสดุเดียวกับตัว HPMC หก ชั้นนะครับก็คืออลูมิเนียมคอมโพสิตตัวนี้จะช่วยลดความร้อนได้เหมือนกันนะครับก็คือจะมี อ่าการสะท้อนความร้อนออกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่าเมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดูตอนนี้ช่างกำลัง ลอกแผ่นกาวออกแล้วนะครับก็คือมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็คือมีการลอกแผ่นฟิล์มด้านใต้ออก แล้วก็ใช้เชือกมัดไว้นะครับ แล้วก็พี่ตรงปลายเนี่ยก็ดึงมาแบบนี้เลย อืม สำหรับใครที่มีคำถามสามารถ ส่งเข้ามาถามเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้างานที่วุฒากาศ เป็นบริษัท ขายอะไหล่รถนะครับ พื้นที่รวมๆกันเนี่ย เป็นพันตารางเมตรเลย นะครับ วันนี้เราก็ติดตั้งกันวันที่สี่แล้วครับ วันนี้ติดเสร็จเนี่ยก็คิดว่าได้ประมาณสิบหกม้วนครับ ติดตั้งไปแล้วอีกหนึ่งหลังนะครับ บริเวณนู้น แต่ว่าเรามองไม่เห็นเพราะว่าด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ย ไม่มีการรั่วซึมนะครับ ลูกค้าก็เลยบอกว่าให้ติดแค่โซนด้านหลัง นี่ครับ ด้านบน อ่า แล้วก็อีกเรื่องนึงครับ เรื่องของการทำความสะอาด ตอนที่เรามาเนี่ย เรามีการเตรียมหน้างานด้วยการตัด บริเวณตะขอปอปลานะครับ ด้วยลูกหมู เพื่อที่จะทำให้ตัว ตะขอเนี่ยสั้นลง นะครับ โดยแล้วก็ไม่ส่งผลต่อความแข็งแรงของหลังคาด้วย เพราะว่า อ่า เราตัดแต่ว่าตรงหัวน็อตยังอยู่นะครับ ก็มีการเตรียม ด้วยการตัดปลายน็อต แล้วก็กวาดฝุ่นทำความสะอาด แซะบริเวณหินปูนที่เกาะติดอยู่บนหลังคานะครับ อันนี้เป็นกระเบื้องลอนคู่ ใช้งานมาสิบปีขึ้นไปแล้วครับ เพราะว่ายังเป็น ตะขอแบบเก่าอยู่ นี่ครับ อ่า หลังคา วันนี้ที่เราติดเนี่ย เราจะติดเป็นแนว อ่า แนวตั้งแบบนี้นะครับ แนวตรงก็คือ จากปลายด้านหนึ่งไปถึงปลายอีกด้านหนึ่งเลย แบบที่เห็นตามนี้นะครับ สาเหตุที่เราสามารถติดแบบนี้ได้เลยเนี่ย เพราะว่าบริเวณครอบตรงกลางด้านบนเนี่ย เป็นลอนเดียวกันนะครับ ไม่ได้เป็นเรียบๆเหมือนของเมทัลชีท หรือว่าสันตะเข้ทั่วไปนะครับ จะเป็นลักษณะเป็นลอนเดียวกัน พื้นผิวเหมือนกันเราก็เลยสามารถติดตั้งยาวได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าบริเวณด้านบนเนี่ย เรียบ แล้วก็ไม่ใช่ลอนเดียวกันเนี่ย ผมแนะนำให้ติดแยกกันครับ ก็คือติดบริเวณหลังคาข้างใต้ก่อนสองฝั่ง นะครับ แล้วก็ติด ตรงกลางอีกหนึ่งแผ่น เหมือนการมุงหลังคาเลยครับ เท่านี้ก็ จะเป็นการเก็บ ปลายแผ่นได้ดีมากๆเลยครับ น้ำก็จะไม่ค่อยเข้า ตอนนี้สินค้าเราก็มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ราคาม้วนละ หกพันเก้าร้อย บาท หนึ่งม้วนเนี่ยสามารถติดตั้งได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ตารางเมตรครับ ก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาท จาก เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็นโปรโมชั่นของเดือนนี้ แล้วก็ส่งฟรีสำหรับลูกค้า ยี่สิบ ท่านแรกด้วย สินค้าตัวนี้นอกจากช่วยลด ความร้อนแล้วเนี่ยยังช่วยเรื่องของการรั่วซึมแล้วก็ ลดเสียงดังหลังคาด้วยนะครับ สามารถยืดอายุการใช้งานของหลังคาไปอีกได้เป็นสิบปีเลย อย่างหลังคาตัวนี้นะครับที่เรามาติดวันนี้เนี่ย ก็ใช้มาเป็นสิบปีแล้ว แล้วก็ ลูกค้าเห็นเนี่ยตอนแรกก็ลองสั่งมาหนึ่งม้วนดูก่อนมาลองติดดูนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ มีการจ้างทางเราให้มาติดที่บริษัทด้วย เดี๋ยวติดวันนี้เสร็จนะครับติดที่นี่เสร็จยังมีอีกสาขาหนึ่งที่ลูกค้าได้ไหว้วานไว้นะครับ ก็ ติดตามคิวครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีคิวเข้ามาเรื่อยๆเป็นหน้าฝนด้วยนะครับก็จะมีปัญหาการรั่วซึม สำหรับค่าติดตั้งนะครับค่าติดตั้งเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทต่อตารางเมตรเลย นะครับขึ้นอยู่กับรูปทรงหลังคา ความสูงความเสี่ยงแล้วก็ประเภทหลังคาด้วยครับ นี่ครับถ้าสังเกตเห็นเนี่ยบริเวณด้านบนเนี่ยเรายังไม่ได้ตัดปลายน็อตเลยนะครับเพราะว่าเราเริ่มทำด้านล่างก่อน วิธีติดก็ไม่ยากเลยครับลอกแผ่นกาวออกแล้วก็รีดตามรูปทรงหลังคาตามลอนเลย ถ้าเกิดเป็นหลังคากระเบื้องลอนคู่แบบนี้นะครับเรื่องของความสวยงามเนี่ยอาจจะ ไม่สู้เมทัลชีตแต่ว่าเรื่องของการใช้งานเนี่ย ไม่แพ้กันแน่นอนครับ เพราะว่าหลังคาเมทัลชีตเนี่ยจะมีความเรียบความสม่ำเสมอที่มากกว่า นี่ครับ กำลังลอกกาว นะครับแล้วก็ใช้ผ้าหนาๆ นะครับลอง ใช้มือหรือว่าใช้เข่ารีดได้เลยนะครับ ตัวกาวเนี่ยจะเซ็ตตัวภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนแรกที่ติดไปเนี่ยถ้ายังรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเหนียวเนี่ยอยากจะให้รอสักหนึ่งวันนะครับให้กาวมัน เริ่มมีการเซ็ตตัวมากขึ้นทีนี้เนี่ยก็จะจะติดแน่นมากเลยครับ มีคอมเมนต์เข้ามานะครับจากคุณซุยกะนะครับถ้าเกิดอ่านผิดขออภัยตัวนี้สามารถติดตั้งได้เองเลยครับเพราะว่าสินค้ามีกาวในตัว ถ้าเกิดว่ามีพี่ผู้ชายหรือว่าเป็นส่วนต่อเติมข้างบ้านที่ไม่สูงมากเนี่ยก็สามารถปีนหน้าต่างออกไปติดตั้งได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแผ่น HPMC หก ชั้นที่เรากำลังติดตั้งอยู่นะครับตอนนี้เนี่ย จะเหมาะกับการปูทั้งหลังคามากกว่า เพราะว่า ตัวแผ่นเนี่ยมีความหนา แล้วก็ จะมีตรงขอบ บริเวณขอบนี้เหลือไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราติดเฉพาะจุดเนี่ย แล้วเราติดแค่บริเวณตรงนี้นะครับ ติดแค่ตรงนี้เลยเป็นแนวขวาง แล้วเวลาฝนตกเนี่ย น้ำไหลลงมาเนี่ย ก็จะโดนบริเวณขอบตรงนี้ครับ แล้วจะทำให้อ่าเกิดการต้านน้ำ พอต้านบ่อยๆเนี่ย ก็จะทำให้ตัวกาวเนี่ยเสื่อมสภาพลงได้ครับ มีอ่าคอมเมนต์เข้ามานะครับ จากคุณรัชพรพันธ์ ติดกับหลังคาประเภทไหนได้บ้างคะ อ่าจริงๆแล้วสินค้าของเราเนี่ยสามารถติดได้กับ ทุกพื้นผิวเลยนะครับ แต่ว่าต้อง ดูให้มั่นใจว่าตัวพื้นผิวเนี่ยไม่ได้มีการหลุดลอก นะครับ อย่างเช่นว่าถ้าเป็น หลังคาข้างๆบ้านเนี่ยครับเป็นเมทัลชีต นะครับ ตัวนี้เนี่ยจับดูแล้วไม่มีฝุ่นไม่หลุดลอกเนี่ยก็สามารถติดตั้งได้ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหลังคากระเบื้องลอนคู่แบบนี้เนี่ยเก่า แล้วก็ มีหินปูนเกาะ เราจะแนะนำให้แซะหินปูนออกก่อน แล้วก็ กวาดฝุ่นออกแล้วก็ติดตั้งได้ครับ จากที่เห็นเนี่ย ตัวแผ่นตัวนี้นะครับ จะไม่ได้เรียบ จะไม่ได้เป็นรูปทรงเหมือนหลังคาทั่วไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราติดเนี่ยเพื่อเน้นประสิทธิภาพการกันความร้อน การรั่วซึม แล้วก็ลดเสียงดัง ก็ติดเรียบสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ หลังคา ซี แพ็ค สามารถติดได้เหมือนกันครับ หลังคา ซี แพ็ค หลังคากระเบื้อง เมทัลชีต ตู้คอนเทนเนอร์ ปูนดาดฟ้านะครับ กำแพง นะครับ แต่ว่าปูนกับกำแพงเนี่ยอยากจะให้มั่นใจว่าตัวสีของปูน หรือว่าสีที่อยู่บนกำแพงเนี่ยไม่หลุดลอก เพราะว่าถ้าเกิดสีตัวนี้หลุดลอกเนี่ย ตัวแผ่นเราก็จะหลุดลอกตามออกมาด้วยครับ อ่าถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนมีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้เลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้างานการติดตั้งแผ่น HPMC นะครับ ช่วยลดความร้อน ลดเสียงดัง แล้วก็กันรั่วซึม วันนี้เราอยู่กันที่หน้างานแถววุฒากาศนะครับ พื้นที่รวมกันเนี่ย เกือบอาเป็นพันตารางเมตรเลย นะครับ ยังเหลือส่วนด้านบนที่เดี๋ยวต้องติดเพิ่ม แล้วก็ บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ ไหนๆก็เห็นแล้วเดี๋ยวผมเดินไปนิดนึง ถ้าเกิดว่าเป็น บริเวณครอบข้างหรือว่าสันตะเข้แบบนี้นะครับ จะแนะนำให้ติด บริเวณกระเบื้องก่อน กระเบื้องด้านล่างแล้วก็ติดบริเวณ ตัวสันตะเข้ต่างหากนะครับเหมือนการมุงหลังคาของเขาเลย ครับคือจุดที่อยู่ต่ำสุดเนี่ยเราติดก่อน แล้วก็ติดจุดด้านบนเนี่ยอีกชั้นหนึ่ง นะครับ บริเวณแฟลชชิ่งก็เหมือนกันครับถ้าในกรณีที่ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ที่เป็นปูนนะครับบริเวณปูนเนี่ยเรียบ แต่ว่าบริเวณ กระเบื้องเนี่ยเป็นลอนไม่เรียบนะครับ ก็จะแนะนำให้ติดจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนก็คือแบ่งโซนกันติด จะติดบริเวณกระเบื้องก่อนแล้วก็บริเวณแฟลชชิ่งด้านบนเนี่ยอีกชั้นหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยจะกันได้มากขึ้นครับ แล้วก็ บริเวณ ปูนบริเวณตัวบ้านเนี่ยเราสามารถติดเผื่อขึ้นไปสักห้าเซนก็ได้นะครับแล้วก็ซีลปิดขอบด้วยกาว พี ยู อย่างเงี้ยก็จะกันน้ำเข้าได้มากเลยครับ คุณณัฐนิตแพงไหมคะ อ่าตรงตรงนี้นะครับแผ่นของเราเนี่ยตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับ ตัวสินค้าเนี่ยจะตกอยู่ที่ตารางเมตรละสองร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะครับส่วนค่าติดตั้งเนี่ยก็เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทต่อตารางเมตร รวมๆกันแล้วเนี่ยก็ยังไม่ถึงสี่ร้อยบาทนะครับในราคาเริ่มต้น ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อเป็นม้วนสำหรับติดตั้งเองหรือว่ามีช่างแถวบ้านติดตั้งเนี่ย ก็อยู่ที่ม้วนละ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับติดตั้งได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ตารางเมตรเลย เป็นแผ่นใหญ่หน้ากว้างเมตรยี่สิบแบบนี้เลยนะครับ โอเคตัวนี้ก็เป็นนวัตกรรมใหม่จากเยอรมันนะครับเราไม่ต้องเปลี่ยนหลังคาทุกครั้งที่เกิดปัญหา เราสามารถใช้แผ่นตัวนี้คลุมเพื่อยืดอายุเพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับ จะสามารถเพิ่มอายุการใช้งานหลังคาได้อีกเป็นสิบปีเลย เดี๋ยวรอถูกหวยแล้วทักไปค่ะ <laughs> ยินดีครับยินดีครับถ้าถูกหวยเมื่อไหร่ก็ ติดต่อมาได้เลยครับ อยากจะให้ลองลองติดตั้งดูนะครับตัวนี้ก็ เป็นนวัตกรรมใหม่เลยที่ตอนนี้ ลูกค้าเราทักเข้ามาเยอะมากแล้วก็คิวการติดตั้งในกรุงเทพเนี่ยอยู่ที่กลางเดือนหน้านะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการจองคิวเนี่ยอาจจะต้อง อ่ารีบนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเข้าหน้าฝนแล้วเนี่ย วันที่ฝนตกเราก็จะต้อง อ่ารอฝนหยุดตกก่อนนะครับแล้วก็ต้องเช็ดหลังคาให้แห้ง การทำงานเนี่ยก็จะยากขึ้นครับแล้วก็ จะนานขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคิวอาจจะรอนานขึ้นครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นก็อ่าถ้าเกิดไม่มีลูกค้าท่านไหนมีข้อสงสัยแล้วเนี่ยยังไงเดี๋ยววันนี้ผมขอ ขอตัวไปก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยผมมาไลฟ์สดใหม่ ยังไงก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนที่ดีเสมอมา แล้วก็ให้ความสนใจเข้ามาดูไลฟ์นี้นะครับ โอเคครับ ยังไงผมขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ